โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ O Gamer นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น เกมใน map ของหนัง Suicide Squad เอ้ย ไม่ใช่ Squad Game นะคนละเรื่องนะฮะ
このジョルノ・ジョバーナには
โอเค ตอนนี้เหลือเวลาอีก 28 วินะครับ ตอนนี้ผู้เล่นทุกคนนี้น่าจะเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับ ที่จะพบกับชะตากรรมที่เราจะต้องเจอในการแข่งขันเกมนะฮะ คือตอนเนี้ยถ้าเราแบบ เล่นไม่รอดเนี่ย เราก็จะต้องตายกันหมดนะครับ เราจะเหลือผู้รอดเพียงหนึ่งเดียวนะครับ เพื่อรับเงินรางวัลข้างบนนะครับ ตอนนี้เรามีผู้เล่นเข้ามาทั้งหมด41 คนแล้วนะครับ เดี๋ยวน่าจะรอให้เวลาหมดนะครับ เราจะมีผู้เล่นกี่คนเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราจะได้เงินรางวัลในตานี้เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวรอ มันมีวิทยากรออกมาพูดนะฮะ โอเค ตอนนี้มาแล้วนะครับ เฮ้ย <laughs> วิทยากรนอน โอเค ก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจกติกานะครับ เราจะหาผู้เล่น 1 ใน 6 เกมนะครับผม เราจะหาคนที่ชนะนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีนะฮะ เพื่อผ่านเกมไปให้ได้ทั้งหมด 6 เกมนะครับ เพื่อจะได้รับเงินรางวัลที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็นกระปุกหมูกระปุกนะฮะ โอเค ก็ขอให้ทุกท่าน enjoy กับเกมด้วยแล้วกันนะครับ ไป let's go เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เกมแรกก็จะเป็นเกมแบบ ถ้าเป็นในหนังก็จะเป็นเกมที่ปิดตาหันหลังนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ยืนเรียงกันเป็นหน้ากระดานเลยทีเดียวเชียว แต่ผมอยากจะยืนแผงหลังมากกว่านะครับ มีเวลา 2 นาที ถ้าไฟสีแดงขึ้นนะครับ กติกาก็ง่ายๆนะฮะ ก็คือ ห้ามขยับตัว ขยับตัวได้ก็ต่อเมื่อไฟสีเขียวโผล่ขึ้นมา อุ้ย ขอโทษนะฮะ ก็ต่อเมื่อไฟสีเขียวโดนขึ้นมานะครับ ถ้าไฟสีแดงขึ้นให้ทุกคนหยุดทันทีนะครับ ไม่งั้น พวกคุณจะถูกกำจัด แล้วก็โดนหาตัวออกไปจากแบบนี้ หรือเรียกง่ายๆว่าตายนั่นเองนะครับผม มาดูกันว่าผมจะรอดไปได้หรือเปล่านะครับ มีเวลาให้ 2 นาทีนะครับ ก่อนที่เกมจะจบนะฮะ โอเค ตอนนี้ต้องรอไฟสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมขอยืนข้างหลังดีกว่านะครับ ไฟสีเขียวแล้วค่อยๆไปนะครับ ผมหยุดเลยดีกว่า นะครับเห็นไหมครับ สังเกตดูคนข้างๆของผมจะตายไปแล้ว ไฟสีเขียวนะครับ เดิน ผมขอหยุดก่อนดีกว่า โอเค ตอนนี้ยังไหลลื่นนะครับ เหลือเวลาอีก1นาที45วิ ไฟสีเขียวเดินนะครับ โอเค มีคนหยุดพอๆกับผมนะครับ โอ้ทางด้านซ้ายของเราตายไปแล้ว แต่ว่ามันจะเริ่มหยุดเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ผมก็หยุดก่อนเวลา โอเค เฮ้ย ทำไมมันหมุนตัวได้อะหมุนตัวได้แบบรอดเฉย หยุดโอ้ยรอดไปนะครับ ดูหัวเด็กที่มันเหมือนหน้าชิซุกะนั้นสิ หยุดโอ้โหเกือบไปแล้วนะครับใกล้จะถึงเส้นแล้วเราจะรอดกันแล้วนะครับทุกคนเราจะรอดแล้ว เอ้ยหันหยุดก่อนโอเคอุ้ยมีคนรอดไปแล้ว1คนนะครับตรงนู้น จะรอดแล้วครับจะรอดแล้วแต่เพื่อความชัวร์หยุดก่อน โอเค โอ้โหน้องยิ้มด้วยโอเคผมขอเข้าเส้นสีเขียวก่อนโอเคนะครับด่านแรกเราก็รอดไปใน1นาทีนะฮะดูซิว่าจะมีคนรอดหรือเปล่ากับเวลาอีก55วิที่เหลือโอ้โหทำไมมีคนยืนอยู่ตรงนู้นนะครับไม่มีใครมาเลย ดูพี่คุณพี่หัวฟ้าของเราครับคุณพี่หัวฟ้าของเรานี่น่าจะรอดนะฮะโอ้โหเกมนี้นี่รอด ก็ไม่น้อยนะฮะก็เยอะอยู่นะครับที่รอดมาได้นะครับ ก็ถ้าเป็นในหนังก็จะมี sniper อยู่ตรงกำแพงข้างบนนะครับยิงลงมานะฮะ โอเคเดี๋ยว รอทุกคนรอดนะครับเดี๋ยวเราก็ลองไปดูนะครับว่ามันจะมีด่านอะไรต่อไปนะครับเหมือนในเกมนะฮะเอ้ยเหมือนในหนังโอเคแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วผมดูจบมาตอนนี้ประมาณ3วันได้แล้วนะครับหนังนะครับก็อินมากๆนะครับก็เลยมาเล่นเกมต่อเลยนะฮะใน map ของ Roblox นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านแล้วเหลือเวลาอีก15วิโอเคเดี๋ยวเราไปดูในสถานที่ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเค อ่ะ ทุกคนเยี่ยมมาก ที่รอดออกมาได้จากเกมแรก โอเคเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนนะ เพื่อไปเล่นในเกมต่อไป โอเคตอนนี้เราก็ได้พักผ่อนแล้วนะครับผมโอ้โหจากเกมแรกนะครับตรงนี้ใครเขามาแดนโชว์กติกา โอ้ผู้เล่นที่มีแต้มเยอะสุดนะครับผม กับตรงนี้มาทำอะไรโอ้มีการแดนซ้ายขวาโอเคตอนครับตอนนี้น่าจะถูกเรียกตัวแล้วในเกมต่อไปนะครับ ตรงนี้มันคือเกม สวนสนุกเขาเรียกว่าอะไรนะสวนสนุกยักษ์นะฮะเป็นเหมือนในหนังเลยนะครับ เป็นสวนสนุกยักษ์แต่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าให้เล่นอะไรถ้าไม่ให้แกะไอ้อะไรนะเขาเรียกว่า ให้แกะขนมหวานอ่ะไอ้น้ำตาลให้มันเป็นรูปให้ได้หรือเปล่าจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่าว่าเขาจะให้เล่นอะไรภายใน2นาที นะภายใน2นาทีอีกแล้วนะครับ เฮ้ยภายใน2นาทีให้เรา ไปไหนอ่ะโอ้ยออกทางนี้นะครับ มันคือเกมอะไรอ่ะทำไมมันไม่เหมือนในหนังเลยอ่ะโอ้โหให้ไต่ไอ้อันเล็กๆนี่ไปเหรอ ภายใน2นาทีเฮ้ยผมมองไม่เห็นนะทุกคนแต่ผมขอเดินฝ่าไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ยชิบหายแล้วมีคนมาเบรกอยู่ตรงนี้ นะโอ้โหขอโอเค โอเคอุ้ยผ่านอุ้ยเกือบตกแล้วฮะโอ้ยากมากทุกคนทำไมไม่เหมือนในหนังเลย <laughs> ในหนังไม่ได้เป็นแบบนี้เลยเกือบตกโอ้ยตรงนี้ต้องนิ่งหน่อยนะครับทุกคนต้องพยายามไปนิ่งๆนะครับต้องเร็วและเฉียบคมนะครับต้องมีความแม่นยำนิดหน่อยนะฮะอุ้ยจะตกครับจะตก เจ้ยปกติเกมที่2มันต้องเป็นเกมอะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ผมจะถึงแล้วผมต้องกั้นใจไปอีกนิดนึงให้ถึงโอเคในที่สุดตอนนี้เราก็ผ่านแล้วนะครับผมภายในเวลา1นาที11นาทีนะครับตอนนี้เราก็ต้องกลับมาดูที่ห้องนะครับตอนนี้มีคนชนะมาถึง12คนแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆของเราจะเป็นยังไงบ้างเรายังไม่ได้ผูกมิตรกับใครเอาไว้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดไปดูตอนที่เพื่อนๆเรารอดว่าเราจะเหลือกันกี่คนนะครับผม โอเคนะครับ let's go โอเคนะครับผม ตอนนี้ โอ้โห เราเหลือคนรอดชีวิตเท่าไหร่อ่ะ 9 คนเหรอ แต่ใช่ฮะ เราเหลือผู้รอดชีวิต 9 คนนะครับผมในเกมที่ 2 เท่านั้นเองนะฮะ โอ้โห เหลือเวลาอีก 15 วินะครับ เพื่อไปเล่นเกมที่ 3 ตอนนี้ผู้เหลือชีวิตรอดนี่น้อยมากเลยนะครับทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพยายามสู้ให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะครับ เพราะผมรู้ว่าเกมนี้มันยากและเราจะไม่ได้เป็นผู้รอดชีวิตเสมอไปนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องสู้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมที่ 3 จะเป็นเกมอะไรนะครับเฮ้ยทำไมมาโผล่ที่เดิมอ่ะ แต่มีประตู 2 ฝั่งว่ะ You will be player ทุย player นะฮะ มันให้ทำอะไรอ่ะ บางทีผมว่าอ่านไม่ออกนะครับ 1 ถึง 5 Is all number ให้เลือกเลขอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมเพราะว่าบางคำศัพท์ผมก็แปลไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมใช้เซนส์ของผมเอาชีวิตรอดแล้วกันนะฮะโอเค กติกาถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่พอเข้าใจนะครับ เพราะว่าดูในหนังมา ต้องมารอดูครับว่าให้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าอธิบายกติกา how heavy you run out แบบ มี O กับ งั้นผมขอเลือก นี้แล้วกันนะครับ ลองดูนะฮะ เลือกจับคู่ ตอนนี้น่าจะให้จับคู่หรือเปล่า เฮ้ย หรือว่าเป็นเกมเล่นลูกแก้วกัน1 ใน 10ให้จับคู่แข่งลูกแก้วเหมือนในหนังหรือเปล่า โอ้ย ตอนนี้ผมได้มา 11 นะครับผม เรามีลูกแก้ว 11 ลูกแล้วนะฮะ ออกแบบประมาณว่าหัวหรือขี้อะไรอย่างงี้เปล่า งั้นผมขอเลือก นี่ละกัน เหมือนเดิมนะครับ อุ้ย ได้มา 3 ลูก ออก 3 นะครับ ก็คือขี้นั่นเองนะฮะ เหมือนเดิม เราก็ได้กำไรมาเลยทีเดียวเชียว ใช่หรือเปล่า 3 ลูก ถ้าเป็น 14โอเคนะครับ เราตอบขี้เราถูกต้องนะครับ แต่ว่าเรามานั่งเรียงกันแบบเป็นหน้ากระดานแบบนี้นะฮะ โอเค ถ้าผมมีครบ 20 ลูกเนี่ย ผมก็จะรอด มันคงไม่คู่อีกเนาะ งั้นผมขอลองดูขี้อีกสักลูกนึงนะครับ เอาไง อ๋อ ขี้จริงๆด้วยครับ ได้มาลูกนึงนะครับ ถ้าเราได้ 20 ลูกก่อนเนี่ย เราน่าจะเป็นคนที่รอดนะฮะ โอ้โห วันนี้มากับดวงนะครับ เป็น 15 ลูกแล้วเหลืออีก 5 ลูกนะครับ เพื่อการเอาชีวิตรอดในเกมนี้นะฮะ ขอเดาเป็นขี้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ เผื่อว่าเราจะรอดชีวิตไปได้นะครับ 3 2 1ออกเป็นโอ้ยออกเป็นคู่ครับตอนนี้ เราจะเสีย4แต้มเลยนะครับโอ้โหที่สรรสร้างมาแต่ผมจะเล่นขี้อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าเราอยากเลอะเทอะเฮ้ยไม่ใช่นะฮะคนละขี้ ก็คือเลขขี้แล้วกันนะครับเรามาดูกันว่า โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเลือกขี้ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าตอนนี้ผมได้จับคู่กับใครนะ ลองดูแล้วกันนะครับ ว่ารอบนี้เราจะได้หรือเปล่าแต่ว่าต้องไม่แพ้นะครับแต่ผมว่าน่าจะจบยาก อุ้ยได้5โอ้ขี้นะครับได้5แต้มเลยทีเดียวเชียว ถือว่าเป็นตาเดียวที่คุ้มค่าได้กำไรตั้ง1ลูกนะฮะจากตาที่แล้วเป็น16นะครับ งั้นเดี๋ยวตานี้เดี๋ยวผมลองคู่ว่างดีกว่านะครับเพื่อให้มันน่าจะออก4นะครับออก4นี่ผมจะได้ เป็น20แต้มพอดีเลยนะครับ โอเคตอนนี้มีคนแพ้ไปแล้วนะครับ1คนนะครับคนที่ยืนข้างๆผมนะฮะ ตอนนี้ผมยังเหลือ16ถือว่าผมมีแต้มเยอะอยู่นะครับอุ้ยใช่จริงๆด้วยครับออกคู่นะฮะเดี๋ยวอีกเกมสุดท้ายถ้าผมได้นี่ผมก็จะ รอดชีวิตนะครับ ตอนนี้ผมมี18ลูกแล้วเหลืออีก2ลูกนะครับถ้าเป็นตามกติกาในหนังนะฮะตอนนี้คนรอดของผมก็ยังมีเยอะอยู่นะครับตอนนี้มีคน พลาดไปแค่คนเดียวนะครับงั้นตอนนี้ผมขอเลือก คู่อีกสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับเผื่อจะออกเป็น2นะฮะผมจะได้ชนะเกมนี้ไปเลยไม่รู้ว่าคนข้างๆผมนี่เขาตายหรือว่าเขาชนะเกมไปก่อนแล้วหรือว่ายังไงนะเอาออกขี้ครับทุกคนแย่แล้วเสียไป3แต้มนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องมาปั้นใหม่นะครับเดี๋ยวเรากดเลือกเป็น ตาหน้าเดี๋ยวขอลองคู่อีกสักหนึ่งตาแล้วกันนะฮะ โอเคเกมนี้นี่ใช้ดวงล้วนๆเลยนะฮะไม่ค่อยได้ใช้ฝีมือเท่าไหร่หรือไหวพริบงั้นขอลองเป็นคู่อีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ เล่นยาวๆไปนะฮะจนกว่าจะผ่านนะฮะ โอ้ยออกเป็นคู่จริงด้วยครับ2แต้มเดี๋ยวเกมต่อไปผมขอ เป็นขี้แล้วกันนะครับเพื่อความอยู่รอด น่าจะรอดแหละ โอเคตอนนี้ทุกคนยังอยู่ครบนะ โอเคตอนนี้ทำไมทุกคนหันหน้ามาทางนี้หมดล่ะ งั้นตอนนี้ขอเลือกขี้นะครับรอบที่8นะฮะ เอามีทั้งหมด8รอบอ๋อคือผมมีลูกแก้วเยอะผมชนะนะครับผมรอด ตอนนี้เราอุ้ยมีคนตายไปแค่เกมคนเดียวเองนะครับเกมที่แล้วนะฮะเกมที่ผ่านมา โอเคทุกคนทำดีมากเราจะให้ทุกคนไปพักผ่อน โอเคเดี๋ยวเรามาดูเกมต่อไปนะครับตอนนี้เราผ่านไปทั้งหมด3เกมแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเกมที่4ไม่รู้ว่าผมจะรอดไปถึงเกมที่4หรือเปล่านะฮะเกมที่5นะครับอาจจะตายเกมที่4นี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับทุกคน Let's go อุ้ยเรามาถึงเกมนี้เร็วมากทุกคน อันนี้เกมที่4เหรอครับเป็นในหนังนี่ก็คือ น่าจะใช่แหละใช่หรือเปล่ามันไม่ใช่เกมสุดท้ายนี่ มันคือเกมที่5ครับเป็นในหนังนะครับจะมีพวก VIP มานั่งดูเรานะครับแต่ตอนนี้เราต้อง ถ้าเป็นในหนังเนี่ยเราจะต้องเลือกหมายเลขนะครับแล้วก็เลือกกระโดดไปนะครับเพื่อให้ผ่านด่านนะครับแต่ชีวิตผมมันคงไม่เหมือนในหนังขนาดนั้นหรอกมันจะผ่านได้ยังไงภายใน2นาทีนะครับต้องมีคนกั้นใจกระโดดไปนะครับเพื่อให้รู้ว่ามันอันไหนเป็นกระจกจริงอ้าวตรงนี้เป็นกระจกปลอมนะครับกระจกปลอม1อันนะครับเสียชีวิตไปแล้ว1คนนะครับผมตอนนี้เราเหลือผู้เล่น8คนนะฮะกระจกเรามี1 2 3 4 5มี6อันโอเค ตอนนี้อึ๊บโอเคตอนนี้เรามี6อันนะครับตอนนี้ล่วงไปแล้ว2แผ่นอุ้ยตรงนั้นรอดนะครับอึ๊บ อึ๊บโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผู้เสียสละไหม นะครับแต่ว่าเราจะเป็นพระเอกนะครับเพราะว่าพระเอกในหนังเนี่ยจะยืนกลัวนะครับผมเดี๋ยวผมขอเล็งดูมุมของกระจกก่อนว่าอันไหนเป็นของจริงหรือของปลอมผมว่าอันด้านอ้าว พี่เขา อ้าว <laughs> โอเคตอนนี้เหลือ3คนนะครับโอ้โหเหมือนในหนังเลย ผมเป็นผู้หญิงนะฮะอ้าว <laughs> แต่ว่าไม่เหมือนในหนังตรงที่ว่ามันเหลือ2คนฮะผมรอดมาได้ยังไงทุกคนโอ้โหตอนนี้เหลือ2คนสุดท้ายในหนังต้องเหลือ3คนฮะ <laughs> โอเคพวกนายทำดีมากที่ชนะมาได้นะครับตอนนี้เราเหลือ2คนเงินรางวัลเนี่ย 3,900 เลยทีเดียวเชียวนะครับก็น่าที่จะเต็มกระปุก โอเคเดี๋ยวเรามาดู น่าจะเป็นพอจริงมันต้องเป็นเกมถ้าเป็นในหนังเนี่ยมันจะต้องเป็นเกมสุดท้ายนะครับแต่ว่าตอนนี้มันคือเกมที่5นะครับผมแต่ว่าเราเหลือผู้เล่นแค่2คนนะครับถ้าเกมเนี่ยผมรอดผมก็จะเป็นผู้ชนะเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกัน อ้าวนี่ทุกคนตอนนี้เราตัดมาเกมสุดท้ายเลยกันนะครับเพราะว่าเหลือผู้เล่น2คนนะครับมันจะเหมือนในหนังนะฮะแต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจกติกาเกมนี้เท่าไหร่นะครับ you will give push to เราต้องผลักนะฮะหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเล่นยังไงนะครับแต่ว่าในหนังเนี่ยเราต้องดวลแล้วก็ต้องไปเหยียบไอ้ตรงหัวปลาหมึกให้ได้นะครับใครที่เหยียบหัวปลาหมึกได้เนี่ยก็จะสามารถเดิน2ขาแล้วก็สามารถผลักให้อีกคนนึงเนี่ยออกไปได้นะฮะน่าจะใช่แหละโอเค กดเลข1อยู่ตรงนี้ป่ะ ใช่เปล่า ลองผลักก่อน ลองผลักก่อน นี่ไงเห็นไหมทุกคนถ้าเรายืนอยู่ตรงหัวสามเหลี่ยมได้เนี่ยเราก็ผลักอีกคนหนึ่งออกไปได้โอ้โหเราเป็นผู้ชนะนะครับเงินรางวัล 4,000 บาทคุณคือผู้เหลือรอดโอ้ยสวัสดียินดีด้วยนายคือผู้เหลือรอดชีวิตคนสุดท้ายทำให้นายไปได้เป็นแชมป์แล้วเราจะปล่อยตัวนายไปอย่างปลอดภัยอุ้ยเราได้เป็นแชมป์แล้วครับทุกคนเงินรางวัลในกระปุกนั้นก็จะเป็นของเรา เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับSquid Game นะฮะในเกมแข่งขันทั้ง6เกมหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูหนังก็ลองไปดูกันก่อนแล้วกันนะฮะแต่บอกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะฮะ ก็ในเกมนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ spoil เกมเยอะมากนะฮะโอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับกดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับคอมเมนต์กันเยอะๆแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ